สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูคลิปของนายนาทีใจบุญ ซึ่งตรงนี้หมดทางทำมาหากิน ไปกกอกก็ไม่ได้ไปดงดอกก็ไม่ดี ถึงกับต้องมาหา ข้อมูลจากเพจใน Facebook เอาไปนั่งอ่าน ไปฟังกันก่อนค่ะ แล้วดิฉันจะอธิบายให้
ในการเพจกุยแฉนะครับนะ comeback V1 นะครับได้ออกมาโอ้เล่นนะครับป้าแก่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับ อย่างเละเลยสิครับ นะที่นั่นก็คือเป็นเพจที่เมื่อก่อนที่เล่นลงเล่นป้านะครับ ตอนนี้ก็โอ้โหหันมากลับมาเล่นป้าแก่นะครับ ที่อยู่ต่างประเทศเดี๋ยวผมจะมาอ่านบทความ นะครับ ที่เพจกุยแฉได้ลงนะครับ ถึงป้าแก่ๆนะครับ ในกรณีที่ออกมานั่งด่าคนนู้นออกมานั่งด่าคนนี้นะครับ ตอนนี้ก็กรรมนะครับพี่ครับกรรมทำงานอย่างหนัก เดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ฟรีฟังนะครับว่าเพจนี้นะครับด่าป้าแก่ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ที่อยู่ฝรั่งเศส แต่ว่ายังไง <coughs> ผมจะอ่านให้ฟังครับ โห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 สภาพพูดยังไม่ไหวนะครับ พูดไปกระพริบตาไป ทำไมสันนิบาตขึ้นตาเหรอป้า ด่าคนมากๆระวังช็อกตายก่อน เป็นห่วงนะป้า ป้ายานจ๋านี่ครับนี่คือเพจเขาลงนะครับ สงสัยด่าคนไปเยอะ เพื่อปกป้องหำของ จุดๆพูดจนฟันหน้าค่อยๆห่างออกแล้วสิป้านะครับ พูดมากพ่นคำออกมาทุกวันเพื่อกอกหูติ่ง FC ทนายจุดๆ <coughs> ให้เชื่อ จนฟันหน้าค่อยๆหลุดออก กูเห็นและสงสารในความพยายาม อยากเป็นคนสำคัญของจุดๆพวกติ่งก็อยู่เป็นจริงๆ จริงๆไม่เป็นไร ไม่ไรกับจุดๆหรอก สภาพนี้ยังอยากจะดันสังขารตัวเอง เพื่อความโดดเด่นเอาหน้า ว่าฉันคือผู้รู้ทุกอย่างของจุดๆๆงั้นถามหน่อย ทนาย จุดๆเมื่อไหร่จะพูดเรื่องถุงเงิน แล้วก็ทนายจุดๆมันชอบแบบนี้แหละ ตัวแม่ ทนายชอบสามารถจูงไปไหนก็ไป บอกอะไรก็ทำเอ็นดูเอ็นดูนี่คือเพจที่เพจแชร์เขาก็เอามาเล่นนะพี่ท่านตอนนี้โอ้โหตอนนี้ ก็นำอย่างแรงเลยพี่ครับ อันนี้เป็นรูปใครไม่รู้สิครับนะ <laughs> เคยดูหนังเรื่องจำเลยรักไหมครับพี่ท่าน ไหนจีไม่ให้ดูดีกว่าหรือมันเป็นเดี๋ยวเล่น PDPA คืออย่างฮาที่ตอนนี้เพจเล่นหนักมากเลยนะครับตอนนี้เพจที่แชร์นะครับได้ออกมาเล่นป้ายแก่นะครับที่ออกมานั่งด่าคนนู้นนั่งด่าคนนี้ เพื่อทำคอนเทนต์เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งเผื่อ FC อ่านไม่เข้าใจคือเพจนี้คือ เพจกุ้ยแชร์ comeback หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง โหโหสภาพพูดยังจะไม่ไหว พูดไปกระซิบตาไป ทำไมสันนิบาตขึ้นตาเหรอป้าพนะ ด่าคนมากระวังช็อกตายก่อน นะครับเป็นห่วงนะป้า
นี่ค่ะเป็นพวกยูทูบเบอร์ ชั้นต่ำ เกรดต่ำนะคะ หาคอนเทนต์อะไรไม่ได้แล้ว ขนาดจะคิดจะด่าดิฉันยังด่าเองไม่ได้ต้องไปเอามาจากเพจใน Facebook ทีนี้ฉันจะบอกอะไรอย่างนี้นะคะถึงคุณจะไม่เอารูปดิฉันขึ้นพูดถึงป้าแก่ๆอยู่ฝรั่งเศสมันก็เข้าเขาแล้วอย่าลืมว่าในเพจนั้นเขาเอารูปดิฉันลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะบอกได้ว่า คำที่เขียนโพสต์ทั้งหลายที่ด่าที่พูดสบประมาทเนี่ยสบประมาทใครคือสบประมาทดิฉันแต่ดิฉันทำอะไรเพจพวกนี้ไม่ได้เพราะว่า มันยุ่งยากต้องไปค้นตัวว่าเบื้องหลังไอ้อวตารพวกนี้เป็นใครเล่นมันยุ่งยากค่ะจริงๆทำจริงๆมันค้นได้อยู่นะคะมันพอจะค้นได้อยู่แต่ค่อนข้างจะยุ่งยากแต่คนที่เอามาอ่านเอาไปต่อแชร์มา แล้วสืบได้ว่าเป็นดิฉันเป็นผู้เสียหายเนี่ยไอ้คนนั้น ดิฉันเอาได้ง่ายกว่าค่ะ ในกรณีอย่างเนี้ยเอาโพสต์นั้นมานั่งอ่าน แล้วคนรู้ว่าคือดิฉันสอบเทียบได้ว่าโพสต์นั้น ตรงกับในโพสต์ในเพจอีแฉอะไรอย่างไรมีรูปดิฉันใช่ไหมแสดงว่ามันกำลังด่าดิฉันอยู่คนทั่วไปย่อมรู้ได้ว่าด่าดิฉัน ดิฉันสามารถจะเอาผิดคุณได้ นี่แหละค่ะคือความโง่ความกระจอกของคนพวกนี้ คือความต้องการแต่คอนเทนต์อย่างเดียวแล้วคิดว่าการถูกถล่มอย่างนี้การถูกด่าด้วยความหยาบคายบูลลี่หน้าตาอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้ดิฉันหวาดกลัว คุณคิดผิดค่ะดิฉันผ่านศึกผ่านอะไรพวกนี้มาเยอะกว่า ตั้งแต่อัจฉริยะเราผ่านมาได้อย่างไร เรากรำศึกมาได้อย่างไรไอ้เรื่องอย่างเงี้ยจิ๊บจิ๊บค่ะแล้วยิ่งมาจากพวกอวตารที่ไม่ได้เผยหน้าเผยตาตัวเองด้วยซ้ำไปนะคะ การที่จะมาพูดจาหยาบคายแล้วใช้วิธีที่ มาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ ดิฉันว่ามันเป็นเรื่องของเด็กๆมันเป็นเรื่องระดับต่ำเกรดต่ำ จะมานั่งว่ากันว่ากันด้วยเหตุด้วยผลพูดกันด้วยเหตุด้วยผลดีกว่ามั้งคะ ในสิ่งที่ดิฉันพูดถึงชัยพลคดีของชัยพลหรือสมพรเขากระทำตัวของเขาอย่างนั้นจริงๆชัยพลใส่ร้ายทนายตั้มจริงๆไปยืนยันข้อเท็จจริงตรงนั้นชัยพลก็ต้องโดนรับผลตรงนั้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ดิฉันพูดกับชัยพลเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆอย่างการทำบ้านกระจอกกระจอกของพวกมันของนาฝั่งนรกดิฉันบอกแล้วว่าทำไมดิฉันเรียกว่านรก มันเป็นนามธรรมค่ะ เหมือนอย่างคุณเนี่ย ที่ดิฉันบอกว่าคุณโดนคดี ฉ้อโกงแชร์ที่ธรรมศาลา คุณกล้าฟ้องดิฉันไหม ฟ้องไหมว่าดิฉันหมิ่นประมาทใส่ร้ายนำความเท็จเข้าระบบฟ้องไหมคะ คุณกับเมียคุณ โดนคดีฉ้อโกงแชร์ที่ธรรมศาลาแต่ในที่สุดก็ไปขอไกล่เกลี่ยยอมความ คือยอมชดใช้เงินให้หลังจากที่หลบหนีหลบรอดมานาน แต่ในที่สุดคดีมาถึงมือทนายตั้มทนายตั้มตามให้ นี่ไงคุณถึงได้เกลียดทนายตั้มเพราะแบบนี้ไง เพราะทนายตั้มเป็นคนตามคดี โกงแชร์ที่ธรรมศาลาให้เจ้าทุกข์เขาได้รับเงินคืนพวกคุณถึงเกลียดทนายตั้มกัน เมียคุณยังไปติดต่อ ญาติเป็นอาหรืออะไรอย่างนี้ที่เป็นตำรวจให้ไปคุยขอเคลียร์กับทนายตั้ม ดิฉันบอกว่ายังไงรู้ไหมคะดิฉันบอกทนายตั้มว่า ผัวของผู้หญิงคนนี้คนที่โดนคดีด้วยเนี่ย ยังขึ้นไลฟ์ออกช่อง YouTube ด่าทนายตั้มอยู่ทุกวันทุกวัน ทนายตั้มเลยตอบกับตำรวจคนนั้นไปว่า ไปคุยกับเจ้าทุกข์เองแล้วกันผมไม่เคลียร์ให้ เพราะไอ้คนนี้ยังด่าผมอยู่ทุกวัน <laughs> เพราะเหตุนี้คุณถึงไม่ชอบหน้าดิฉัน แต่ดิฉันไม่สนใจหรอกค่ะบอกตรงๆนะไม่สนใจเลยเพราะรู้ว่าตอนนี้คุณกำลังจะโดนกรรมสนอง คุณเองก็นั่งด่าคนอื่นเขาคุณด่าแม้กระทั่ง ตาชาญ ด่ายายสมควรด่าทุกคน ขอให้เป็นเงินเป็นทองคุณนั่งด่าได้หมดนั่นในสิ่งที่คุณด่ามันไม่ได้เป็นความจริงเลยนะ คุณเคยกระทั่งหลอกให้ตาชาญ ไปเก็บคลิปแอบถ่ายภาพตอนที่ยายสมควรไม่สบายที่โรงพยาบาล โดยไม่ได้นึกเลยว่า อีเถิกกำลังด่าแม่มันอยู่ มันก็เลยมีภาพหลุดออกมาว่าอีเถิกมันร้ายกาจกับแม่มันยังไงแม่มันนอนโรงพยาบาลแท้ๆยังอุตส่าห์ไปต่อว่า ทำทีว่าไปเยี่ยมพาลูกไปเยี่ยมแต่ที่จริงไปต่อว่าแม่ตัวเองที่นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลดูความสารเลวของอีเถิก ที่มันผุดออกมาเพราะความคิดสารเลวของคุณอยากได้คอนเทนต์อยากได้ภาพ หลอกให้ตาชาญไปตั้งกล้องไว้อีเถิกก็ไม่รู้เรื่อง ว่าแม่ช็อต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 เห็นไหมคะ ไอ้เรื่องเหล่านี้มันกำลังเป็นกรรมที่มาตามสนองคุณแล้วตอนนี้คุณเข้าหน้าเข้าตา ไอ้พวกดงดอกนี่ไม่ติด ตอนนี้ก็เลย คุณคิดเหรอว่า คนที่ติดต่อเรื่องกาแฟมาจริงๆจะเป็นป่าช่างแม่ง คุณเพิ่งไปขึ้นไลฟ์กับอีหมอปลอมแล้วก็เพิ่งจะตำหนิติเตียนป่าช่างแม่ง คุณบอกด้วยซ้ำคุณโกหกด้วยซ้ำว่าเจ้าปู่อุดหนุนกาแฟ อุดหนุนสินค้า TP Skin มากพอๆกับป่าช่างแม่งอุดหนุน แต่ตอนนี้คุณกำลังคิดว่าถ้าคุณเอาเรื่องนี้จับมาไว้ในมือคุณ ได้แล้วคุณก็ไปติดต่อที่นานั้นนานั้นก็จะต้อนรับคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะเหมือนกับคุณเป็นคนหาออเดอร์พันกล่องนี้มาให้ได้คุณเป็นคนจัดการไอ้เรื่องนี้ขึ้นมาพวกเขากำลังต้องการเงินอย่างสูงสุด ก็เลยต้องอ้าแขนรับคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณก็จะมีคอนเทนต์อื่นทำมากกว่านั่งดูดคลิปของคนอื่นในบ้านเช่ากระจอกกระจอกนะคะที่พาลูกพาเมียไปอุดอู้ซุกหัวอยู่กันนั่นนะ ถ้าคุณกลับเข้าดงดอกไม่ได้ พวกคุณทั้งหมดก็จะอดตายค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องหาคอนเทนต์สุดลิ่มทิ่มประตู ตามสบายค่ะตามสบายแต่อย่าคิดว่าการเอามานั่งอ่านเอามาบูลลี่ดิฉันจะทำให้ดิฉันหยุดขุดคุ้ยความชั่วความเลวของไออีจำเลยสองผัวเมียความสารเลวของคนในนานรก ฉันไม่หยุดค่ะ ไม่มีอะไรหยุดได้ นี่บอกเลยว่าต่อให้ทนายตั้มขอร้องว่าป้าครับหยุดเถอะฉันก็ไม่หยุดค่ะ ไม่หยุด